พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น วันนี้นะครับ ครั้งนี้เสนอเรื่องการแปลบุรุษสรรพนามโบคุ จะแปลเป็นภาษาไทยอย่างไรครับ พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ รหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นสำหรับวันนี้เราจะมาดูเรื่องของการแปลบุรุษสรรพนาม เมื่อคราวที่แล้ว อี พี ที่แล้วเราพูดถึงคำว่าวาตาชินะครับสำหรับ อี พี นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของโบคุว่าควรจะแปลไทยว่าอย่างไรนะครับ อันนี้เราก็ได้นะครับ บทความของคุณสุวัฒน์เรืองศรีจากวารสารเครือข่ายญี่ปุ่นศึกษาฉบับพิเศษปีที่แปดฉบับที่สามนะครับเรื่องการแปลคำบุรุษสรรพนามในวรรณคดีญี่ปุ่นแปลไทยนะครับซึ่งอันนี้ก็สามารถเสิร์ชหาได้นะครับในอินเทอร์เน็ตครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องคำว่าโบคุนะครับซึ่งโบคุเนี่ยนะครับในภาษาญี่ปุ่นจะใช้กับเพศชายเป็นหลักนะครับ ผู้หญิงก็มีใช้บ้างแต่ว่าน้อยมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็สามารถแปลออกมาเป็นภาษาไทยได้สี่คำนะครับคือคำว่าผม เราหนูและฉันนะครับถ้ากรณีที่แปลว่าผมเนี่ยนะครับก็มีแนวโน้มที่ว่าผู้พูดเป็นผู้ชายนะครับอายุแก่กว่าหรืออ่อนกว่าสถานภาพสูงกว่าหรือต่ำกว่าสนิทหรือไม่สนิทกับผู้ฟังก็คือเป็นผู้ชายใช้ได้ในเกือบทุกกรณีเลยแปลว่าผมเนี่ยนะครับหรือแปลว่าเราถ้าแปลว่าเรานี่มักผู้พูดและผู้ฟังเนี่ยมักจะอายุเท่ากันโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่ผู้พูดกับผู้ฟังเนี่ยเป็นเพื่อนกัน ก็มักจะใช้เรานะครับส่วนถ้าใช้หนูนะครับก็มักจะเป็นผู้พูดอายุน้อยกว่าผู้ฟังสถานภาพต่ำกว่า หรือนะครับไม่ใช่หรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือผู้พูดเป็นเด็กนะครับเด็กเล็กๆไม่ว่าเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงแต่บกคุนี่ใช้กับเด็กผู้ชายนะครับก็จะพูดว่าหนูหนูก็ได้นะครับส่วนถ้าแปลว่าฉันนี่ก็จะพบกรณีที่ผู้พูดมีสถานภาพสูงกว่า แล้วก็ไม่สนิทกับผู้ฟังนะครับซึ่งก็เป็นผู้ชายเหมือนกันจะพูด กรณีนี้มักจะแปลว่าฉันนะครับ กรณีที่แปลว่าผมนะครับผมขอยกตัวอย่างจากนิยายที่ผมแปลนะครับก็จากเรื่องจิมโมคุโนะพาเรโดของอาจารย์ฮิงาชิโนะเคโงะนะครับ ผมแปลในชื่อภาษาไทยว่าพาพาเหรดแห่งความเงียบงันนะครับสำนักพิมพ์ไดฟุคุครับ กรณีที่ผมยกตัวอย่างนี้เป็นกรณีที่นะครับคนรักของผู้ตายซึ่งเป็นเพศชายนะครับคนตายเป็นผู้หญิงนะครับกำลังให้ปากคำกับตำรวจก็คือตำรวจก็มาถามแฟนของคนตายนั่นเองนะครับแฟนของคนตายก็ให้ปากคำก็จะพูดว่าชิโซชิตะということを僕が知ったのは少し日にちが経ってからでしたกรณีนี้ก็ใช้僕นะครับแทนตัวเองนะครับส่วนใหญ่ถ้าพระเอกหล่อๆเรียบร้อยนะครับก็มักจะใช้แทนตัวเองว่า僕นะครับ แล้วคำแปลนะครับผมก็จะแปลว่าผม ผมมารู้เรื่องที่เธอหายตัวไปหลังจากนั้นหลายวันหน่อยครับ ก็สำหรับการแปลประโยคนี้นะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมจะยกเป็นตัวอย่างขึ้นมาคุยในครั้งต่อๆไปนะครับครั้งนี้เรารู้กันแต่ว่าโบคุ กรณีนี้แปลว่าผมนะครับ ส่วนกรณีที่แปลว่าเรา นะครับก็อันนี้ โจวานนี่คุยกับคัมพาเนล่าที่เป็นเพื่อนสนิทอันนี้จากเรื่องยิงะเทสึโดโนโยรุของมิยาซาวะเคนจินะครับ อันนี้เนื่องจากคำว่าเราเนี่ยผมหาในนิยายของผมแล้วหาไม่เจอนะครับ ก็เลย ขออนุญาตใช้ตัวอย่างของคุณสุวัฒน์เรืองศรีนะครับที่อยู่ในบทความ อยู่แล้วนะครับ ก็แปลเป็นไทยนะครับชื่อว่ารถไฟสายทางช้างเผือก ของคุณมนทาพิมพ์ทองเป็นผู้แปลจากสำนักพิมพ์สสทเยาวชนนะครับ ก็ประโยคก็คือ僕はもうすっかり天の野原に来たก็อันนี้นะครับเพื่อนคุยกับเพื่อนแล้วใช้แทนตัวเองว่า僕เพราะฉะนั้นคำแปลก็เลยใช้คำว่าเรานะครับเราได้มาท้องทุ่งสวรรค์แล้วจริงๆครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับเป็นการใช้僕ที่แปลว่าหนู ครับอันนี้ก็บอกแล้วว่าต้องเป็นส่วนใหญ่ต้องเป็นเด็กแล้วก็僕ต้องเป็นเด็กชายนะครับ ก็เป็นกรณีจากเรื่องยิงอาเทสึโดโนโยรุของมิยาซาวะเคนจิเช่นกันนะครับแล้วก็ฉบับแปลก็ของคุณมนทาพิมพ์ทองนะครับแปลในชื่อว่ารถไฟสายทางช้างเผือก เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ทาดาชินะครับเป็นเด็กชายคุยกับชายชุดดำที่เป็นครูสอนพิเศษ พูดว่าอ่า僕今お母さんの夢を見ていたよก็จะแปลว่าอืมหนูฝันเห็นแม่ละนะครับหนูนะครับแทนคำว่า僕เนื่องจากเป็นเด็กผู้ชายนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ僕แปลว่าฉัน นะครับอันนี้กลับมาที่นิยายที่ผมแปลอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าสองอันเมื่อสักครู่นะครับที่ว่าเป็นเรานะครับอ่า เป็นหนูเนี่ยในนิยายของผมไม่มีตัวอย่างแบบนั้นนะครับแต่ถ้า僕แปลว่าฉันนี่ผมมีตัวอย่างนะครับอันนี้จากนิยายเรื่องสดจึงเหี่ยวหรือฆาตกรรมหิมะพระจันทร์ดอกไม้นะครับซึ่งเป็น ซีรีส์คังะ นะครับเป็นเรื่องแรกของคังะเลยทีเดียวนะครับ จากสำนักพิมพ์ไดฟุกุนะครับ อันนี้เป็นเรื่องการบทสนทนาของนักศึกษามหาวิทยาลัยคนหนึ่งพูดกับพระเอกนะครับคังะนะครับแต่ว่านักศึกษามหาวิทยาลัยคนนี้กับพระเอกนี่เพิ่งพบกันเป็นครั้งครั้งแรกนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเพื่อนนักศึกษาที่ไม่อาจจะไม่เคยรู้จักกันก็ยังใช้僕นะครับそれが原動力なんだ。この仕掛けは僕が作ったんだけどねนะครับอันนี้ก็ เป็นเหมือนการอวดสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองนะครับ นั่นคือต้นกำลัง กลไกนี้ฉันทำขึ้นเองแหละนะครับ僕ในที่นี้จึงแปลว่าฉัน นะครับ ก็僕นะครับด้วยเหตุนี้僕จึงมีการแปลนะครับ ได้เป็นสี่คำด้วยกัน ก็คือ ผม เราหนูฉันนะครับแต่ว่าโดยหลักๆแล้ว僕ใช้กับผู้ชาย นะครับ ก็จะแปลได้แค่ผมเราหนูฉันเท่านั้น นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับครั้งหน้าเราจะพูดถึงคำว่า โอเละนะครับซึ่งเป็นคำที่มีการถกเถียงกันเยอะทีเดียวแล้วโอเละเวลาแปลในนิยายจะแปลอย่างไร นะครับก็โปรดติดตามคราวหน้านะครับกับพฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นก็กด subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ